ลั่นเลยอะ อีกไกลปะล่ะ เฮ้ย
เฮ้ย เนี่ย
ทางไหนวะทางไหนวะ
ตรงจุดมันร้อนจนได้แล้วมันร้อนจนได้แล้ว
เฮ้ยเล็กกูเจอเงากูเจอเงานี่นี่
เฮ้ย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 ยัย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 
เฮ้ยนี่นี่ เชี่ยตัวนี้ไม่ใส่เหี้ยเลยวะ เอ้า
นั่นผมแล้วผมแล้วผมแล้วเฮียน่ากลัวยี่ป่ะยัย ที่ตัวเฮียอะไรวะ
มึงมึง
เนี่ยที่บอกว่าคนกินคนเนี่ย เฮ้ยตัวนึงไงมีตลกตัวนึงไงให้ไหมมาปะ
ใช่เหรอ
เออเออพวกมึงพวกมึง
กูจ้วงอ่ะมึงลงมา เฮ้ยมา
ยัย นี่
จริงมาจริงมา
จัดการมันจัดการมันแทงมือแทงมือแทงมันแทงมันแทงมัน
มา มา สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านกันเลยนะครับผมอยู่กับเราสองคนช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยทุกคนนะวันนี้ผมกับเล็กก็จะขึ้นมาที่ถ้ำทุกคนนะจะไปดูว่าวันที่น้องตั้มเจอพี่พี่หลายคนอาจจะดูคลิปน้องตั้มอะที่เป็นไอ้ตัวกินคนปะ
ใช่
ไอ้คนกินคนนะผมไม่รู้ว่ามันเป็นใครกันแน่ทุกคนนะซึ่งวันก่อนนะผมกับเล็กอะไปช่วยชายคนหนึ่ง
ชาวบ้าน
ไปติดในถ้ำซึ่งหาทางออกไม่เจอผมก็งงว่า ไปติดได้ไงมาได้ไงหรือก็หรือว่าโดนอะไรทำให้จูงใจเข้าไปในถ้ำนะทุกคนนะ
หาทางออกไม่เจอเข้าไปแบบคือหลงอะหลงไปสองสามวันแล้ว
ใช่นี่คือปริศนาที่เรายังไขไม่ได้ยังหาไม่ได้ทุกคนนะว่าชายคนนั้นอะ เหมือนเสียสติไปหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ
เพราะว่าไอ้คนไอ้คนถือเคียวอะเราก็จัดการไปแล้ว
ใช่จะมีใครอีกผมไม่แน่ใจนะซึ่งวันที่ไปวันก่อนไม่เจอคนอื่นนอกจากไอ้คนที่ชายปริศนาที่หลงถ้ำเข้าไปหลงเข้าไปในถ้ำ
ใช่
แล้วก็เหมือนเราคุยเขาไม่ค่อยรู้เรื่องเลย เหมือนแกหวาดระแวงกลัวใช่
เบอ ร์กลัวแบบว่าหลอนไปหมดเลยก็คือกลับไปส่งใน ที่หมู่บ้านเรียบร้อยแล้ว
ใช่ผมโอเคทุกคนวันนี้จะเข้าไปดูว่าวันที่น้องตั้มเจอเหมือนกับเราหรือเปล่าที่ไอเป็นคนที่แบบว่ามันคิดไม่ดีอย่างเงี้ยอยู่ในถ้ำเงี้ย
ใช่
ทำสิ่งที่ไม่ดีทุกคนนะไปพี่ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ที่ทุกคนนะกดติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด V สองให้เราทีทุกคนแล้วก็ดูคลิปก็รบกวนพี่อย่ากดข้ามโฆษณานะพี่นะเพื่อไป support เราสนับสนุนเราอีกทางหนึ่งให้เรามีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆทุกคนไปรีบไปขึ้นไปที่ถ้ำดีกว่าไปดูว่าจะเจอใครหรือเปล่าไปทุกคนตอนนี้เราสองคนก็ เดินขึ้นไปที่ถ้ำทุกคนนะ อาวุธพร้อมแล้วมีมีดที่พี่ เอฟ ซี ส่งมาลงอาคมเรียบร้อยแล้วแล้วก็ มีประทัดลูกบอลที่เล็ก ลูกบอลแล้วก็มีหนังสติ๊กเตรียมมาพร้อมแล้ว
เยอะเพราะว่าอากาศ
ใช่ยุงนี่เยอะมากทั้งยุงลายยุงอะไรโหเยอะแยะหมดทุกคน ก็ เดี๋ยวถ้า ยังไงเราจะรีบเดินไปก่อน จะคอยอัปเดตเป็นช่วงๆถ่ายเป็น ช่วงๆให้พี่ เอฟ ซี ได้ดูนะทุกคนนะ เล็ก กูยังงงกับชายคนก่อนคนลุงคนก่อนที่พวกกูช่วยไป เขาไม่กล้าพูดไม่ค่อยจาเหมือนเขาแบบโดนบังคับไม่ให้พูดอ่ะ
แล้วก็ที่เราไปเยี่ยมเขา ที่เราไปเยี่ยมเขาเขาก็แค่บอกไม่ไม่พูดอะไรเลยเนี่ยบอกว่าโดนปิดปากไม่ให้แบบไม่ให้พูดไม่ให้อะไรเลย
ใช่ไง ใช่เหมือนโดนคำสาปถ้าพูดจะโดนเปลี่ยนเป็นไปอย่างเงี้ยบอกว่า
กลัวหลอนไปเลย
โอเคพี่ นี่คือสิ่งที่เรายังหาไม่เจอนะว่าข้างในถ้ำมีอะไรหรือเปล่า
เราจึงอยากมาหาคำตอบว่ามันเป็นใครตัวเนี่ย
ใช่
ทำไมต้องเอาคนเข้าไปแล้วก็ทำแบบนั้น
แล้วก็ที่น้องตั้มเจอมันกำลังกินคนแล้วมันโคตรสยองเลยเว้ยที่กูดูคลิปน้องตั้มอ่ะ
เออ
น่ากลัวจัดเลย ไม่รู้ว่ามัน จับคนเข้าไปกินได้ไง หรือว่าเป็นภาพลวงตาของตั้มหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ ไปทุกคนเดี๋ยวขอรีบเดินไปก่อน เดี๋ยวไปเจอกันที่ทางเข้าปากถ้ำเลยดีกว่าทุกคนนะไป โอเคทุกคน ตอนนี้เราสองคนก็ มาถึงจุดที่เป็นจุดที่เราจะพักประจำวันนี้ เพราะขึ้นเนินเขามาขึ้นตีนเขามาค่อนข้างจะเหนื่อยนะ แล้วเตรียมประทัดก่อนเลยนะเอาปลาลูกบอลเตรียมไว้ก่อนเลย ส่วนผมก็มีด
เราต้องมีเสียงอะไรดังๆเพื่อขู่มันนะ
มีดพร้อมละลงอาคมเรียบร้อยแล้วค่อนข้างจะ มั่นใจในมีดเล่มนี้มากทุกคนบอกเลย เตรียมเลย มีก้อนก้อนกระเป๋ามันตกไปอยู่อ่ะ เอาตรงนั้นผมไม่รู้ว่าจะกลัวหรือเปล่านะแต่ว่าพกไว้ก็ไม่เสียหายเลยไง
ไม่เป็นไรหรอก
มีไว้ดีกว่าดีกว่าไม่มีอะไรเลย เพราะว่าคิดว่ามันสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งอะ ที่สามารถใช้เราเป็นเครื่องมือในการขู่ สัตว์สิ่งไม่ดีได้ เดี๋ยวตอนนี้จะถ่ายยาวๆนะแต่นี้เป็นต้นไปอะเพราะว่าตรงเนี้ยเราอยู่ทางเข้าปากถ้ำอะ อีกไม่กี่เมตรก็ถึงแล้วทุกคนนะ ไปพร้อมนะพร้อมป่ะ
ลุย
แล้วก็เข้าปากในคือ จุดที่เป็น ถ้ำละ ถ่ายยาวเลยพี่ไป
เรื่องมาเนี่ยเพราะว่า เราอยากให้ทุกอย่างมันกลับไปปกติไม่อยากให้เป็นเรื่องแบบนี้เพราะว่าเวลามีใครมาอันตราย
ใช่ ว่า ใช่ถ้ามีเด็กหรือชาวบ้านมาเงี้ย ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบว่าหายตัวไปหรือว่า ไม่รู้ร่องรอยหายไปไม่แบบปริศนาอย่างเงี้ยใครก็สงสัยใช่ป่ะ เฮ้ยเย็นมากเลยครับมังไง
นกทักตลอด สังเกตเวลาเข้ามาทุกครั้งอะ นกจะร้องทักเหมือนว่าทักไม่ให้เข้าไปหรือเปล่า
ให้ระวังเนี่ย ให้ระวังตัว
ไม่ใช่ใช่เจมส์
ฮะ
ใครวิ่งเหรอ
ไหน
ที่ผมวิ่งอยู่ข้างบน
ข้างในเปล่าในถ้ำเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันเสียงวิ่งดังมาก
ไม่แน่ไปในถ้ำนะมึง
วิ่งเหมือนกับวิ่งแบบเจอแล้วปุ๊บมันก็วิ่งเข้าไปแอบหรือเปล่า มันอาจจะแอบเราดูเราอยู่ก็ได้
กูกลัวแม่ง มีมากกว่าที่คิดไว้เลยเออระวังระวัง ฮะ
เอาไปใช่ไหม
ทำมึงในกระเป๋า
จุดนำเลยนะ
ทำมึง
จุดนำเลยนะ
ไล่ก่อนเลยเหรอ
คู่เลย
นี่ทุกคนเป็นจุดที่เรา มาช่วย
เข้าไปอะเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จมันแน่ถ้าเราไม่เห็นอะ เอานะอุ่นหูนะ มาอยู่ไหนมึงออกมา
ถ้ามันอยู่อะกูว่าหัวแตกตายแน่ในกระเป๋านี่คิดเอา
ไปใช่มา
แตกตาย ควันฟุ้งเลยพี่ตอนนี้ นั่นด้วยนั่นอังเกยอะ
เออ
บอกอยู่ไหน
เอาให้คนหายก่อนเดี๋ยวเข้าไป
เนี่ยอาจจะตายเพราะโดนควันอย่างเงี้ยนะลมควันตายอะ มึงออกมา
เดี๋ยวนี้เพื่อนมาช่วยลุงแล้วนะ
กูไม่รู้เป็นตัวอะไรกันแน่กูยังไม่รู้กูยังไม่เคยเจอมึง กูมาเพื่อจัดการพวกมึง ออกมาตัวประหลาดตัวอะไรก็ได้ตัวอะไรที่มันอยู่ในถ้ำเนี่ยอยากรู้ตัวอะไรจริงๆวะ มองเห็นอะไรปะ
ยังไม่เห็น
จุดหนึ่งนะทุกคนนะก็ค่อนข้างจะคิดว่าดังพอสมควรเลยข้างในอะลั่นเลยอะ อีกไกลปะล่ะ
ฮะ
หาช่องอื่นโยนเข้าไป
อะไรอ่ะ ไปดูดูห้องมึงก่อน
เป็นคนชั่ว ถ้ามึงอยู่อย่างนี้มึงออกมาเลยมา มึงไม่ต้องรอให้คนอื่นเข้าไปในถ้ำหรอกมึงออกมาสู้ข้างนอกเลยมา
มันใช่คนหรือเปล่า
นั่นนั่นปัญหา
จ้า จ้า ไปข้างบนไหมหรือว่าจะจะจะดูตรงนี้
เฮ้ย เสียงอะไรวะ
ยายเสียงอะไรวะ
ลองสำรวจข้างนอกข้างนอกก่อนเลยเข้าไปข้างบน สำรวจดูก่อนเฮ้ยนี่ท้องต้นไม้นี่ว่ะ ที่เคยมามาแล้วขาดแล้วต้นไม้ไม่เอากลับอ่ะ จำได้คุณเนี่ย
เอาเลยช่างเสีย
บอก
แกง
แปลให้ฟังเลยพูดเลย เฮ้ยเสียงอะไรวะทุกคน เสียงเหมือนหมีอะไรข้างในทุกคนเดี๋ยวไปแชมดิ แต่กลิ่นเคี้ยงคาวแรงมากบอกเลย ส่องดิ ฝั่งนู้นดิ
นี่วะ
ไม่เสียงเหมือนย่ำชื้นอยู่ข้างในอ่ะเหมือนย่ำอยู่ข้างในในถ้ำอ่ะเลย
อยู่ในในรูบอกวะ
มึงจับไปอีกนัดหนึ่งดิ จับไปอีกนัดหนึ่งดิ
นี่ไงที่ตั้งไม่เจอป่ะ
จับเข้าไปเลย ไหน
ตั้งไม่เจอที่มันนอนกินคนละ
ไหน เออกูว่าใช่อย่างนี้แหละที่ต้องตั้มถ่ายอะไร
กูเนี่ยวะนี่
นี่ไงที่เป็นจุดที่มันล่าคนขึ้นมากินทุกคน นี่แหละ จัดเลย
ออกมา
หูแตกตายมึงไม่ออกมาบอกเลย เอามันออกมาให้ได้อะ ไม่เราจะไม่เป็นเหยื่อเข้าไปหามันนะเราจะให้มันเป็น ตัวที่จะออกมาหาเราเอง เจอปะ
ตกใจ ทางวันคิดว่าอะไรโยกไปมา
ออกมา เอามา มีเล่นเลยนะกูมาจริงรอบเนี้ย
ว่ารูนี้จะมีวะเนี่ยมันมีจุดเข้าไปทีนะ
ไง
รูเนี้ย
มันแม่นนะ เห็นไหม
ออกมา
คนขโมงมึงอันเนี้ยไม่ออกมาก็หูแตกตายฮะ
บอกว่าลั่นมากบอกว่าหูนี่ระเบิดได้เลยนะ มันเอาที่จ่า
เราจะไม่เสี่ยงเข้าไปทุกคน
จ่ามองเชิดนะ
เราจะไม่เสี่ยงเข้าไปนะเพราะว่าถ้าเข้าไปเราเสียเปรียบแน่ ในถ้ำอ่ะเราจะไม่โง่เข้าไปนะ
ใช้แบบนี้แหละวิธีเนี่ยว่าน่าจะง่ายสุด
น้องตั้มเจอน้องตั้มไม่ประมาทน้องตั้มก็ไม่เข้าไปนะเพราะว่าคิดว่าเข้าไปก็เสียเปรียบนะ
น้องตั้มถึงช่วยไม่ได้น้องตั้มก็อย่างน้อยก็ไม่บอกเราให้ให้เรารู้กัน
ใช่ ไปไปดูข้างบนต่อปะเนี่ยตามจุดเนี้ยให้มันอยู่ไม่ได้อะให้มันหนีออกมาให้ได้อะ
อย่างนี้ อยากรู้นี่แหละที่ต้องสงสัยอ่ะ ดูไปใช่ เนี่ยดูนี่แหละดูจุดเข้าไปดิ เอาให้มันหนักเอาให้หนักกว่านี้เอาให้หนัก
ข้างในเนี่ย
เอามันรู้สึกว่ามันทรมานอะ
ถ้าอยู่ไม่ได้ถ้าถ้าจับตัวไม่ได้ก็ให้มันหนีไปให้ได้แค่นั้นแหละ
เออมึงส่องตรงนี้ดิมีอะไรป่ะกูจุดเข้าไปตรงนี้
เฮ้ยดูโล่งเข้าไปข้างในนู้นเลยนี่ว่ะ
เออกูจุดแล้วเนี่ย อยู่นี่มันจะแอบดูไหนสัตว์ มันเอาที่จ่า จ่ามันเอามองเชื่อนะ
จัดเลยจัดเลย เดี๋ยวมึงออกมากูจุดนะมึงออกมา เฮ้ย
เฮ้ย เนี่ย
ทางไหนวะทางไหนวะ
ตรงจุดมันร้องจนได้แล้วมันร้องจนได้แล้ว
แต่ว่ามันทะลุเข้ามาละช่องเนี้ย
เนี่ยมันร้อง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 แล้ว
ควันขโมงเลย
ในกล้องนี่หมอ
หน้าชัดหน้าชัดอยู่ในกล้องอ่ะ
อย่างตรงนี้
จับต่อเหรอ เอาเลยเอาเลย
ออกมา
นี่เหรอ
เฮ้ยเสียงดังออกมาเลย
มันเจ็บผมว่ามันเจ็บนะพี่ผมว่ามันเจ็บนะ
ยายมาข้างบนนี้
มึงแน่จริงออกมาดิอย่ามัวแต่หลบอยู่ในรู
มาข้างบนนี้
ไปต่อคนไปต่อ ไม่รู้ว่า มันอยู่ช่องไหนแต่ว่าจุดแม่งทุกทางทุกคนตอนเนี้ย
ข้างบนไหมหรือว่าไง
ตรงเนี้ยมันขึ้นไปข้างบนเกินเดี๋ยวมันได้ทีมันจะขึ้นมาตะปบกูอีก
เฮ้ยมึงออกมา
เนี่ยอย่าไปช่องบนดิช่องบนเนี้ย
แน่จริงมึงออกมา
ตรงนั้นทะลุไปข้างล่างได้เคยขึ้นไปครั้งหนึ่งอ่ะ
ยอดไปข้างบนใช่ป่ะ
อืมย้อนย้อยขึ้นไปข้างบนอะย้อยย้อยขึ้นไปอะ เนี่ยเนี่ย
แน่จริงมึงออกมา
ไปถึงนะ
โหนี่กูเอามือให้หนักเลย
เออนั่นแหละ มันร้องมันร้องแล้ว
ออกมา ออกมาไหมล่ะมึงทำคนอื่นมาเยอะอะฮะ
รอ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 จนกว่ามันจะออกมาแต่ไม่เข้าไปทำเด็ดขาด
โอเคเสียผมบอกว่าอย่าเข้าไปอันตรายให้มันออกมาหาเราดีกว่าเราได้เปรียบกว่า มันก็จริงนะ
เข้าไปเราอาจจะไม่ได้รอดกลับมาก็ได้ทุกคนเราไม่โชคดีตลอดนะบอกเลย พอกันรอดูว่ามันจะโผล่มาข้างใน เฮ้ย
เนี่ย
ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงปะ
เนี่ย มันเดินทำแล้วเดินทำแล้ว
เสียงกระทบตบตบตบเมื่อกี้
มันวิ่งหนีแล้ว ออกมา
หนังกระติกดิยิงอัดเข้าไปช่องไหนช่องไหน
เอาให้สะใจเลย
ยิงอัดเข้าไปเลยทางกระติกอะ เฮ้ย
นี่เมีย เนี่ยวะ
เสียงอยู่ข้างในอะ ไม่อยู่ข้างในข้างบนหรือข้างล่าง แต่ผมได้ยินเสียงแล้ว เฮ้ยได้ยินปะได้ยินปะ
น้องน้องทำมาน้องทำมาเนี่ย แปลกๆเหมือนไม่มีแค่ตัวเดียวอะ
มึงออกมา เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้หรอกแต่กูไม่กลัวมึงแน่แหละ ยิงอะตรงข้างบนยิงอัดเข้าไป
เอ้ย
เฮ้ย อีกด้านหนึ่งดิข้างบนเนี้ยเนี่ยบนเนี้ย
บอกสิบอกว่า เดี๋ยวเขาเลย
นี่นี่ได้ยินป่ะได้ยินป่ะ
เดี๋ยวเขาเลย ข้างบนเหรอ
เสียงอยู่ข้างบนนะเล็ก ถ้าขึ้นไปก็เสี่ยงบอกว่ากลัวมันพุ่งมาพวกกูตั้งตัวไม่ทันนะ โยนเด้งเด้งเกือบถึงพวกกูเนี่ยเด้งอยู่นี่
เขาเลย โดนกิ่งไม้อะ
แต่มันได้โนหูเลย
อยู่มันก็กลัวเหมือนกันแหละเสียงเงี้ย
มันร้องมันร้องมันเจ็บอะมันทรมานเหมือนกันนะมันร้องเนี่ย
ออกมาจริงมึงออกมากูทำไงให้มึงทรมานที่สุดเลยมา
มึงทำคนอื่นไปเยอะมึงลากใครมากินกูไม่รู้นะแต่กูอยากจะมาเอาคืนให้เขา เฮ้ยไดินมา ทางนี้บอกเลยทางนี้บอกข้างบนที่กูเคยเข้าไปช่วย ตัวเด็กขึ้นออกมาอะไรครั้งก่อนอะ ไม่รู้มึงได้มากูจำไม่ได้ นี่ได้ยินปะ
เสียงวะเสียงวะ
ว่าอยู่ข้างในช่องนี้ว่ะที่กูเคยช่วยตัวเด็กออกมาแล้วก็มีพวกเสือข้างในอ่ะ
นั่นดิ
มาดีมาดีมาเสียงโคตรชัดเลยเนี่ย
ยังมีอยู่เนี่ย จะไปหามันก็เสียเปรียบแน่เลยว่า
ไปมึง เดี๋ยวกูพกมีดอาคมไปป้องกันตัวกูเธอกูไป เอาเดี๋ยวจุดเดี๋ยว ตัดเลยอีกนัดหนึ่งไป
ออกไปเลย
พยายามทำให้มันแบบตะโกนเสียงมาเพื่อให้รู้ว่าจุดมันอยู่ไหนนะทุกคนนะถือเข้าไป หนังกระติกมา
ไปใช่ไปเลย
ยัดเข้าไปให้หมดหมดปอกอะไม่รู้
อืม มันโยนไม้ออกมาแล้วมันโยนไม้ออกมาแล้ว
มา ใจมึงมาเนื้อจริงมา เฮ้ยเล็กกูเจอเงากูเจอเงานี่นี่
ไหนไหนไหน
นี่นี่ ช่องนี้ช่องนี้ มา
มันมันเจอเงาไหมนะ
อยู่ข้างในอยู่ข้างในนี่อยู่ข้างในนี่น่าจะเงาใช่ปะพยายาม
ยิงมันเจ็บยิงมันเจ็บยิงมันเจ็บ
ไหนวะ
ระวังนะระวังนะ
มึงเหรอมึงเหรอ
เจอนี่
ใช่ไหมอืมอืม
ทุกคนเจอแล้วมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
เจอปะเจอปะ อยู่ข้างในอยู่ข้างในเจอเงาแล้วมันเป็นคนกูว่าเป็นคนแหละไม่ใช่พวกผีอะไรหรอก
คนเล่นของมาที่มันชอบแบบกินของดิบอ่ะ
อาจเป็นไปได้นะ มามา มึงมาดิโดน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 กูมองเห็นเงาเงาอะดำๆนะ
อย่าเพิ่งเข้าไปนะเสียเปรียบมัน
ไม่ไหนวะ
เอ้ยผมแล้วผมแล้ว
ส่องไฟส่องไฟยิงแม่งเลย ยังไงยังไงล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 ง อืม
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยยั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 ย
เฮ้ยนี่ เชี่ยเราจะไม่ใส่เหี้ยเลยวะ เอ้า โดนมาเช็ดหัว
มันลบมันลบมันลบ
เช็ดหัวเช็ดหัว มามามา
ยิง
อืมโดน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  ออกมาออกมา
ยิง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  ผมผมมา เฮ้ยยิง ไปไป
โดนเลยเหี้ย
เลย
ต้องเขาเหนียวอย่างนี้เหรอ
ทางนี้แหละทางเข้ามันอะ นั่นผมแล้วผมแล้วผมแล้วไอ้เหี้ยน่ากลัวยิ่งผ่านยัย ที่ตัวเหี้ยอะไรวะ
มึงมึง
เนี่ยที่บอกว่าคนกินคนเนี่ย ที่ตั้มบอกตรงนี้ป่ะ
เข้าไปอึดอัด มามึงคิดได้ลองของกูใช่ไหม นี่แต่คมกูต้องเข้าแล้ววะ
ระวังระวังระวัง
มา
มึงออกมา
ออกมา ไม่ออกมากูเข้าไปล่ามเองมา
ระวังนะระวังระวังนะ
เล็กที
นั่งติ๊งมา
ประกบไปกูนะอยู่ประกบนะ
เออ
เข้ามา เข้ามา
ระวังระวังระวัง
อยู่ไหนวะเข้ามากูจ้วงให้มึงเข้ามา
นู่นนู่นนู่น เฮ้ยมีสองตัวใหญ่
ไหน
เฮ้ยตัวนึงไงมีสองตัวนึงไงใช่ไหมมาปะ
ใช่เหรอ
เออเออ
เชี่ยคุณโดนดึงเข้าไปวันเนี้ย
มันจะตัวเล็กกว่าระวัง เฮ้ย
ไหนวะ
ไอ้เหี้ย อยู่ข้างบนมึงไงข้างบนมึงข้างบนหัวมึงข้างบนหัวมึง
กูจ้วงนะมึงลงมา เฮ้ยมา
ใหญ่ ใหญ่อยู่ข้างบนหัวใหญ่มาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ย จะข้างล่างนี้ข้างล่างนี้
กูกูแทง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 
นี่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
ติ๊งมาติ๊งมา
ใหญ่ใหญ่ระวังระวัง มันอยู่นี่มันอยู่นี่ ระวังข้างล่างมึงข้างล่างมึง
เชี่ยมันล้อมกูแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยบอกมันล้อมกูเล็ก
เฮ้ย จัดการมันจัดการมันแทงมือแทงมือแทงมันแทงมันแทงมัน
มา มามา
อย่าเอาของวะ เฮ้ย เฮ้ย
มา
มึงออกไป
เฮ้ยเล็กตัวนี้ล้อมกูเลย เล็ก
เออ
ล้อมกูล้อมกู
กูจุบทันกูจุบทันกูจุบทัน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไปกู เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไป
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันเข้า
ไป ไป
มันนี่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 
ไป
มันนี่มันนี่ มันนี่มันนี่
ไป
มันนี่มันนี่มันนี่
ยังไงไม่ไง
มันนี่แล้วนี่แล้วมันยินเสียงไอ้ประธานไม่กันหนีไปเลย มา ใกล้ใกล้เลย
พี่พี่
นี่แล้วมัน
มันจะเอากระเป๋าจะผมเข้ามาห้ามแล้วผมก็จุดประทัดใส่มัน ตัวเต็มเต็มทุกคนร้อง
เฮีย มันจะอยู่ข้างหลังนี้หนึ่งตัวมันดึงขากูไปกูเอาเนี่ยมีดแทงมือมันหนีบแล้ว
เท้าลงไปลึกป่ะ
มันล่องลึกเข้าไปเลย
เฮ้ย
นี่ คนเขาสบายสบายอะตรงเนี้ยเป็นโถงเลยอะ ช่องนี้เมื่อกี้มันอยู่อย่างเงี้ยมันเจอมันมันได้ยินเสียงปุ๊บจ้ะ
อืม
มันวิ่งเลยอะ มันวิ่งไปทะลุทะลุข้างในมันโคตรไวเลยทะลุโคตรไวเลย
นี่ก็ทางเข้านี่โอ้ทางเยอะมากเลย
เข้าดูข้างในดินี่ไหนเข้ามาแล้วจะเข้ามาดูข้างในวะ
เอาไฟไปดิไปได้ป่ะ
มันมองเห็นอยู่
กูจะกูจะดูข้างนอกเดี๋ยวเขาไปติดสองคนอีก อย่าเรียกนะ
เชี่ยมี
เดี๋ยวมันก็แทงนะ
ขวดที่เดี๋ยวเนี้ย
นี่เป็นเหรอวะ
ใครเอาขวดอะไรมาทิ้งวะเนี่ย ขวดน้ำนะทุกคนมันมีใครมาทิ้งไว้ผมไม่รู้นะ ออกมา ไหนมึงออกมา
เดี๋ยวกูจุดคู่นะ
จุดเลยอย่าให้ให้มันหนีไปไกล ขวดเหี้ยวเนี่ย ฉันไม่อุ๊ย เฮ้ยตกใจหมด
มา เดี๋ยวไม่ได้
เสียงมันร้องอยู่ข้างในเล็ก เสียงร้องอยู่ข้างใน กูตอนนี้อยู่ในโถงอะเป็นโถงทางออกทางเข้าเนี่ยไม่รู้กูก็งงเนี่ย ช่องเยอะที่มึงเจอมาเมื่อกี้เล็ก
เออ
ในช่องที่ไฟฉายส่องเข้ามาเนี่ย ช่องที่ส่องมาเจอเมื่อกี้มันนั่งอยู่เจอเงามาตรงเนี้ยช่องเนี้ย
เออ
ตอนนี้กูได้ยินเหมือนอะไรขยับบนพื้นแต่กูมองหาไม่เจอตอนเนี้ย
ระวังระวัง
กูได้ยินเสียงอะไรขยับบนพื้นแต่กูหาไม่เจอ
นี่เหรือมึงวะ โดนหนักเลยอะ
กูแทงจนมือไอ้ตัวที่มันดึงขากูอะตัวเล็กกว่านะ ตัวเล็กกว่าไอ้ตัวที่มันออกมาข้างนอกที่มันออกมาเอาเอากระเป๋าอะ
เออ
นี่เสือจริงสงสัยนี่เสือใครงงมากเลย อ่ะมารับกูแล้วนะเอามือถือไป กูออกไปละ อยู่นานเดี๋ยวอันตราย แต่กูว่าแม่เจ็บอยู่แหละแล้วก็ไอ้ตัวที่มึงจุดประทัดใส่น่าจะ หูอื้อหูแตกไปแล้ว
อืม ไปละ
ไปทุกคนเดี๋ยวผมขอออกไปตั้งหลักข้างนอกก่อนแล้วดูว่าจะจะเจออะไรผิดปกติหรือเปล่า